อืม
ในมุมของรายใหญ่ประกาศเลยพี่มน
ค่ะ
ดัชนี
อืม
อาจจะแตะ หนึ่งพันแปดร้อย จุดครับคุณผู้ชมครับ และรายใหญ่นั่นก็คือสองรายใหญ่ในสายเทคนิคแล้วก็ในสาย
ค่ะ
วี ไอ ที่พูดคล้ายๆกันครับ เรามาติดตามมาดูฮะว่าเป็นอย่างไรครับ มาในฝั่งของดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรก่อนครับ นักลงทุนเน้นคุณค่านะฮะหรือว่าวีไอ
ค่ะ อืม
เนี่ยแหละ ก็เปิดเผยถึงมุมมองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการลงทุนอย่างนี้ครับ เขาบอกมาครับว่าตลาดหุ้นโลกปีนี้เนี่ยมีปัจจัยต้องติดตามหลายเรื่องทั้งเรื่องสภาพคล่อง
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยที่สูงนะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจที่ตกต่ำแต่โดยรวมเนี่ยพื้นฐานในไทยเนี่ยก็ยังอยู่ทิศทางที่ดี ที่ผ่านมาตลาดหุ้นโลกปรับลดลงบ้างนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
มีโอกาสที่จะเห็นตลาดหุ้นโลกมีการฟื้นตัวขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เอ่อ เขาก็มองว่า น่าจะเป็นในช่วงของกลางปีเป็นต้นไป ซึ่งจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่ทิศทางดอกเบี้ยต่างๆมันเห็น settle และว่าทรงตัวแล้วก็มีโอกาสในการที่จะลดลงในช่วงของปลายปี เขาก็เลยบอกออกมาครับว่าณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการศึกษาการลงทุนในต่างประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตลาดหุ้นในบางประเทศปรับตัวลดลงมาอย่างมากเช่นเวียดนามครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับตลาดหุ้นไทยนั้น เขามองอย่างนี้ครับว่าก็จะเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่จะขยายตัวได้กว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวก็น่าจะดีขึ้นจากการเปิดประเทศครับ ส่วนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้สูงมากจนกระทบต่อตลาดหุ้นแต่ในส่วนของตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
ดร.นิเวศบอกว่ามีข้อเสีย
อืม
ทายซิคืออะไร ข้อเสียของตลาดหุ้นไทยนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ไม่ได้ปรับตัวลดลงครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีอินเดียปรับตัวขึ้น เราเนี่ยแหละก็ปรับตัวขึ้นด้วย
อืม
นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็มองภาพว่าการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การปรับขึ้นของตลาดหุ้นอาจจะจำกัดหน่อยนะครับ หรือขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประเมินดัชนีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ โดยฟื้นตัวจากกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะฮะเช่นกลุ่มค้าปลีกท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ผลประกอบการจะกลับมาดีแหละครับ แม้จะมีภาษีหุ้นเข้ามากดดันบ้างในปีหน้า แต่ก็เชื่อว่าจะไม่กระทบอะไรมากนัก จะกระทบก็หุ้นขนาดเล็กที่เป็นหุ้นเก็งกำไรนั่นเองแหละครับ ส่วนหุ้นใหญ่มีปัจจัยบวกคอยผลักดันครับ
อืม ค่ะ
การจัดพอร์ตลงทุนนะครับของดร.นิเวศให้เคล็ดแล้วนะ เขาบอกออกมาว่าก็ยังต้องเน้นไปต่างประเทศเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะในบางช่วงสภาวะตลาดหุ้นประเทศไหนลดลงเนี่ย ก็ยังมีประเทศอื่นเข้ามาถัว เดี๋ยวนี้เนี่ยการวางไข่ไว้หลายตะกร้า
อืม
ตะกร้าหนึ่งอยู่ที่ไทย ตะกร้าหนึ่งต้องอยู่ที่ต่างประเทศแล้วล่ะฮะคุณผู้ชมฮะ จะ
ค่ะ
หนี sector ไม่ได้แล้ว ต้องไปต่างประเทศบ้าง
อืม
ดอกเตอร์ก็บอกแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ส่วนตัวมีการกระจายพอร์ตลงทุนไปที่ต่างประเทศประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับดร.นิเวศนะครับ แล้วก็ยังคงเน้นการลงทุนในเวียดนามเป็นหลักครับ ส่วนแนวคิดการเลือกหุ้นไทยนะครับ จะเน้นที่ เป็นหุ้นที่มีการฟื้นตัวจากก่อนหน้าที่ปรับตัวลดลงจากโควิดครับ
ค่ะ
ก็เช่นกลุ่มบริโภคนะครับยังเน้นกลุ่มค้าปลีกเน้นหุ้นที่ พี อี ของธุรกิจหลักมีระดับไม่สูงนะครับส่วนการลงทุนต่างประเทศก็เน้นหุ้นพื้นฐานดีเช่นเดียวกันนะครับ พี อี ต่ำการลงทุนในกลุ่มที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆของโลกนะฮะเช่นเรื่องคาร์บอนเครดิตอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันก็ต้องมีการพิจารณาเป็นรายตัวเหมือนกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ต้องดูว่ามูลค่าของบริษัทนั้นๆเนี่ยมันแพงขึ้นไปหรือเปล่าแต่ตัวนี้มันจะเข้ามาเสริมให้นะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องไปเช็คมูลค่ากันนี่คือฝั่งของดอกเตอร์นิเวศครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในฝั่งของเสี่ยป๋องว่าอย่างไรนะครับเสี่ยป๋องบอกอย่างนี้ครับ ตลาดหุ้นไทยน่าจะมีปัจจัยบวกเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนะครับทั้งเรื่องของจีนเปิดประเทศนักท่องเที่ยวจีนน่าจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยรวมไปถึงปัจจัยบวกเรื่องของการเลือกตั้ง ซึ่งเสี่ยป๋องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยจะเริ่มเห็นนโยบายในการหาเสียงเงินสะพัดเข้ามาในระบบและแล้วก็น่าจะส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นด้วยครับซึ่งเขาบอกออกมาว่ามันก็ต้องติดตามปัจจัยภายนอกด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คาดเดายากนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นนะครับที่มีโอกาสจะปรับขึ้นนะครับเศรษฐกิจถดถอยนะครับราคาก๊าซธรรมชาติก็ปรับตัวลงแล้วนะครับเขาก็ไม่กลัวว่าเงินเฟ้อจะกระทบอะไรละแต่ก็ต้องติดตามปัจจัยแบบไม่คาดคิด ซึ่งก็ไม่คาดคิดเหมือนกันคุณผู้ชมอย่างเช่นต้นปีอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆเกาหลีใต้
ค่ะ
แหม ดันแบบเออประกาศมันก้าวร้าวเหมือนกันนะ
ประกาศจะ <laughs> ค่ะ
ก้าวร้าวอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเอาละเขาก็คือเหมือนจะฟัดกับเกาหลีเหนือด้วยการบอกว่าให้สหรัฐ ให้เกาหลีใต้เป็นส่วนร่วมนิวเคลียร์ตรงเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดแหละคุณผู้ชมนะครับแต่โดยรวมเนี่ยนะครับเขามองภาพว่าตลาดหุ้นไทยสำหรับไทยนะน่าจะมีมุมบวกจากการเลือกตั้งแหละแล้วก็กระแสเงินทุนต่างชาติก็ยังจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนแนวคิดการลงทุนครับคุณผู้ชมครับเขามองอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ดัชนีน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าสิบป๋องบอก หนึ่งพันหกร้อย จุดนั่นหมายความว่าเราอยู่ประมาณบริเวณต้นๆนะ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับก็เขาบอกอย่างนี้ครับว่าติดตามพวกหุ้น Big Cap ละกันก็แล้วก็ประเด็นข่าวสารหุ้นที่จะออกมานะครับเช่นนโยบายภาครัฐการประมูลโรงไฟฟ้าใครได้ประโยชน์นะครับการอนุมัติให้ต่างชาติซื้อที่ดินการควบรวมกิจการทรูกับ
ค่ะ
ดี แท็ก อย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็ต้องติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของภาษีขายหุ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืม